นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตรงกับวันจันทร์ขึ้นสี่ค่ำเดือนเก้าปีขานวันนี้ไม่เหมาะแก่การมงคลนะครับโฉลกดีวันนี้กับสีที่ใช้แล้วมีความสำเร็จคือสีโทนดำ สีม่วงแก่สีที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนก ทิศที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับวันนี้ควรใช้เครื่องประดับมงคลที่เป็น นิลพลอยสีดำหินสีดำเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสระทุกตัวและออ่าง เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นเดชในทางทักษาตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตอวตักถอฐานทอปโททอปเท่าและนอเนนเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นสีในทางทักษาตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอทงและนอหนู Mindset วันนี้สุนทรภู่รจนาไว้ว่าอนินทากาเลเหมือนเทน้ำไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหินแม้นองค์พระปฏิมายังราคินมนุษย์เดินดินหรือจะสิ้นคนนินทาขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับด้วยรักและห่วงใยจากผมอาจารย์ไก่นาลันทามีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ